จิ้งจอกเก้าหางพัฒนาโคนขึ้นคอสอง อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคอห้า คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นงอสอง อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยงอห้า คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นชอสอง อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาคอหก คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาคอเจ็ด คู่ต่อสู้ปูเบี้ยชอสี่ อาจารย์นกกระจิบลำเลียงเม็ดขึ้นมางอหก คู่ต่อสู้ปูเบี้ยขอสี่ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาคอเจ็ด คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นขอไข่สาม อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาชอเจ็ด คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นคอสอง อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยจอหกมาจอห้า คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นชอสาม ในตำแหน่งโคนนายผลนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาจอหก คู่ต่อสู้ปูเบี้ยชอสี่ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาเป็นไม้โยงขวาโคนขุนพลเดี่ยวนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ปูเบี้ยยอสี่ อาจารย์นกกระจิบชิงจังหวะบุกคู่ต่อสู้ก่อนด้วยการกินตัดเบี้ยที่ชอสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจนำม้าขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาผูกโคน คู่ต่อสู้ปูเบี้ยกอสี่ จะพัฒนาม้าขึ้นไปที่กอสามเป็นม้าอุปการซ้ายนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาไล่ม้า คู่ต่อสู้ถอยม้ากลับมาจอสอง อาจารย์นกกระจิบนำโคนหนุนขึ้นมา จังหวะนี้คู่ต่อสู้ควรที่จะพัฒนาม้าขึ้นนะครับเรือจะได้ผูกโยงถึงกันจะได้มีความพร้อม แต่คู่ต่อสู้บุกอาจารย์นกกระจิบด้วยการส่งเบี้ยริมขึ้นไป ต้องการช่วงชิงความได้เปรียบเชิงเบี้ยนะครับ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้กินตัดเบี้ยไล่โคน อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไปไล่โคนไล่เม็ดครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบปักโคนขึ้นมาคอสี่ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเม็ด อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ตัดสินใจนำโคนขึ้นขอไข่สี่ อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับมาจับกินโคน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือขึ้นไปผูก อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขึ้นมาไล่โคน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำโคนมารุก คู่ต่อสู้ถอยขุนมาที่งอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบต้องการนำเรือนะครับลงมารุกขุนคู่ต่อสู้ จึงทำแต้มเบี้ยเข่าลอยนะครับไล่โคน ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยกิน อาจารย์นกกระจิบกินต่อ คู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยโคนกลับมาตั้งรับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุกครับ บังคับคู่ต่อสู้ใช้เม็ดปิด อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามาที่จอห้า คู่ต่อสู้หลบม้าขึ้นไปงอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาซ้อนครับ คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นงอสอง อาจารย์นกกระจิบหลบเรือมาที่ชอหนึ่ง คู่ต่อสู้ หลบม้าขึ้นไปขอไข่สามจะนำม้าไปรุกคาดกินโคนนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำม้าเข้ามาบุกครับ โดยไม่กลัวว่าคู่ต่อสู้จะใช้ม้ารุกคาดกินโคน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าไปรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนขึ้นมา คู่ต่อสู้นำม้า ที่คอห้านะครับกินโคนไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาซ้อนจะกินเม็ดรุกจนครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ต้องแก้จากการถูกรุกจน ถอยโคนมาผูกเม็ด อาจารย์นกกระจิบใช้เรือกินโคน เม็ดกินไม่ได้ครับอยู่ตากดของเรือ คู่ต่อสู้นำโคนไปรุก อาจารย์นกกระจิบมุดขุนขึ้นมาเลยครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยม้ากลับมา โดยยอมทิ้งม้าเลยนะครับแต่อาจารย์นกกระจิบไม่กินม้าครับผมแต่ขอกินขุนแทนครับนำโคนมา รุกจนครับผม อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยฉอสี่ นากากสิงห์พัฒนาโคนขึ้นฉอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยจอสี่ นากากสิงห์พัฒนาม้าขึ้นจอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาฉอสาม คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาฉอสอง คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบลำเลียงเม็ดขึ้นมาจอสาม คู่ต่อสู้ปูเบี้ยขอห้า อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาฉอสอง คู่ต่อสู้ปูเบี้ยกอห้า อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมางอสอง คู่ต่อสู้ปูเบี้ยคอห้าครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาคอสอง ฝ่ายคู่ต่อสู้โยกม้าขึ้นไปขอไข่หก อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยริมครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยสูงขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบเลือกยันเบี้ยไว้ คู่ต่อสู้นำโคนขึ้น ในตำแหน่งโคนนายผล จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอสี่ขึ้นมาเป็นเบี้ยปีกอินทรี คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยริมขึ้นมาอีกครับ คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาจอสอง ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมากดขุน อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยชอห้าขึ้นมาบุก ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกเดินเบี้ยชอหกไปชอห้า อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยสูงขึ้นมาจอห้า ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกยันเบี้ยไว้ครับ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยงอสามขึ้นมางอสี่ คู่ต่อสู้บุกอาจารย์นกกระจิบด้วยการกินแลกเบี้ยที่คอสี่ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้เบี้ยขึ้นมากิน เบี้ยตัวนี้จะสกัดตัวใหญ่ของคู่ต่อสู้ไม่ให้ขึ้นไปนะครับ คู่ต่อสู้กินตัดเบี้ยที่งอสี่ไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้ยันเบี้ยริมไว้ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมางอสาม คู่ต่อสู้นำเรือไปที่กอแปดผูกเบี้ยไว้ครับ อาจารย์นกกระจิบโยกม้าขึ้นมาขอไข่สาม คู่ต่อสู้นำเรือที่ยอแปดมางอแปดจะหลบขุนลงมา จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบเริ่มบุกครับนำเม็ดมาไล่ม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้าลงมาที่คอแปด อาจารย์นกกระจิบเสริมกำลังครับนำโคนขึ้นมา คู่ต่อสู้ถอยขุนลงมาครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนที่จอสามขึ้นมางอสี่ คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ฉอแปด อาจารย์นกกระจิบนำเรือกอมาที่งอหนึ่ง คู่ต่อสู้นำขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบขยับขุนหลบมาที่ฉอสอง คู่ต่อสู้ดึงโคนถอยลงมาครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบบุกคู่ต่อสู้ด้วยการนำเม็ด ปักขึ้นมาครับ ยอมเสียเบี้ยหนึ่งตัวนะครับเพื่อทำทางโคนนะครับในการไหลเข้ามาบุก ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้เม็ดกิน อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยกินเม็ดหงายไล่ม้า คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเรืออีกลำนะครับมาที่จอหนึ่ง คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปผูกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบไหลโคนขึ้นมาบุก คู่ต่อสู้ขยับขุนมาผูกเบี้ยครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนมารุก คู่ต่อสู้หลบขุนลงมา อาจารย์นกกระจิบนำม้าลงมาบุกครับ คู่ต่อสู้ดึงม้าถอยลงไป อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมางอสี่ คู่ต่อสู้นำโคนนะครับขึ้นไปไล่ม้า ในจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่าเรือคู่ต่อสู้ขาดอยู่นะครับ จึงไหลโคนขึ้นมาบุกครับที่คอห้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้โคนขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำม้าเข้ามากินโคน ม้าตัวนี้ของอาจารย์นกกระจิบขู่จะกินเบี้ยนะครับรุกฆาตกินเรือ ซึ่งฝ่ายคู่ต่อสู้ ตั้งรับค่อนข้างลำบากมากนะครับ เพราะว่าจังหวะในการบุกของอาจารย์นกกระจิบ มีเยอะมากนะครับเช่นม้านะครับสามารถมาคร่อมเรือคร่อมโคนนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้มองเห็นว่าตั้งรับค่อนข้างยากนะครับผมเพราะว่าแก้ลำบากนะครับ ตัดสินใจยอมแพ้อาจารย์นกกระจิบไปในจังหวะนี้ครับผม อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้หน้ากากปลาหมอคางดำนะครับพัฒนาม้าขึ้นจอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยจอสี่ คู่ต่อสู้ปูเบี้ยชอห้า อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาเป็นม้าขวา คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นชอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาชอสอง หน้ากากปลาหมอคางดำตั้งรับในรูปของม้าเทียมครับ อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาจอสาม คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาชอสอง คู่ต่อสู้เดินโคนขึ้นขอเจ็ดเป็นม้าเทียมเรียงพลนะครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาคอสอง คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นชอช้างหก อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาเป็นม้าโยงขวา ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนขึ้นชอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบช่วงชิงพื้นที่กลางกระดานนะครับปูเบี้ยขึ้นมา คู่ต่อสู้ปูเบี้ยคอห้า เตรียมนำโคนขึ้นเป็นม้าเทียมโคนนายผลนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมางอสามเป็นม้าโยงขวาโคนขุนพลเดี่ยว คู่ต่อสู้นำโคนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดขุนครับ คู่ต่อสู้ปูเบี้ยขอห้า อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาคอสอง คู่ต่อสู้ปูเบี้ยกอห้า อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอสามขึ้นมาชอสี่เป็นเบี้ยปีกอินทรีนะครับ ต้องการที่จะเปิดหน้าบ้านของหน้ากากปลาหมอคางดำ คู่ต่อสู้กินแลกเบี้ยไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยริมนะครับบุกเข้าไป จะกินตัดเบี้ยใน อาจารย์นกกระจิบหลบเบี้ยขึ้นมา คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยสูงมรณะนะครับไปไล่โคน อาจารย์นกกระจิบถอยโคนลงไปที่จอสอง ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไปไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบ ยอมให้คู่ต่อสู้กินเม็ดเลยนะครับ ตัดสินใจนำโคนขึ้นมาผูกเม็ด ถ้าคู่ต่อสู้กินโคนของอาจารย์นกกระจิบจะไหลเข้ามา จังหวะนี้คู่ต่อสู้เลือกส่งเบี้ยริมขึ้นไป เพื่อทำลายทรงเบี้ยของอาจารย์นกกระจิบ อาจารย์นกกระจิบนำโคนนะครับบุกเข้ามา ฝ่ายคู่ต่อสู้กินแลกเบี้ยที่ชอสี่ไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยขึ้นมากิน ถ้าคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยกินเม็ดนะครับเท่ากับว่าดึงตัวใหญ่ของอาจารย์นกกระจิบมาบุกนะครับ แต่คู่ต่อสู้ก็ไม่กลัวนะครับผม เพราะว่าเป็นหน้ากากปลาหมอคางดำ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเม็ด อาจารย์นกกระจิบใช้โคนที่ชอสามขึ้นมากิน คู่ต่อสู้นำเรือกอมาที่ชอแปด เตรียมหลบขุนจากตากดนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่กอหนึ่งมาจอหนึ่งประกบเป็นเรือคู่เตรียมบุกโจมตีรุนแรง คู่ต่อสู้ หลบขุน มาอยู่ที่ตาจอแปด เมื่อคู่ต่อสู้หลบอาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขึ้นมาไล่โคน คู่ต่อสู้ไม่กล้าใช้โคนแลกสองเบี้ยนะครับเพราะว่าเปิดบ้านนะครับผม คู่ต่อสู้ต้องยอมเสียหลักโคนถอยลงมา เมื่อฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยอาจารย์นกกระจิบ โยกม้านะครับเข้ามาบุกที่งอสี่เกาะกินเบี้ยคู่ต่อสู้และเตรียมลงบ่อนะครับที่ตาจอหก ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปผูก โคนตัวนี้มีภาระต้องคอยผูกเบี้ยนะครับขึ้นไปใช้งานลำบาก อาจารย์นกกระจิบนำม้าเข้ามาบุกครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้เห็นว่าม้าตัวนี้ของอาจารย์นกกระจิบเป็นตัวเก่งนะครับตัดสินใจถอยม้ามาแลก อาจารย์นกกระจิบไม่แลกด้วยนะครับผมปักโคนบุกเข้ามา คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินทำลายโคนของอาจารย์นกกระจิบทิ้งไป อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยชอสี่ขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ตอบโต้อาจารย์นกกระจิบบ้างนะครับนำเรือไปกดขุน อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปแลกออก ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือไปซ้อนครับ อาจารย์นกกระจิบกินแลกเรือคู่ต่อสู้ออกไปหนึ่งลำ คู่ต่อสู้กินตอบ อาจารย์นกกระจิบช่วงชิงจังหวะบุกนะครับนำเรือออกคลองที่ชอหนึ่ง ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยเรือมาป้องกันครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบโยกม้าอีกตัวขึ้นมาบุกครับ คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นไปฉอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำโคนไหลเข้ามาฉอสี่ จับตาดูจังหวะช่วงนี้ให้ดีๆนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำโคนปักเข้ามายอมแลกกับเบี้ยครับเพื่อบุกเข้าทำถ้าคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยกินม้าจะเข้ามารุกฆาตกินเรือนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยม้าลงมาตั้งรับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบมองเห็นแต้มโคนบุกเข้ามานะครับผม กินเบี้ยรุก ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้ขุนกิน อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินม้าคู่ต่อสู้ไล่เรือ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือไปจับกินม้า อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุกครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยขุนลงมา อาจารย์นกกระจิบนำม้าตัวล่างนะครับมารุกฆาตกินเรือ คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ตาจอแปดจะแลกคนละตัวนะครับ แต่อาจารย์นกกระจิบไม่ยอมให้กินม้าครับผมถอยม้ามารุก ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจยอมแพ้ในตานี้ครับผม